สวัสดีค่ะ นี้เรามารีวิวกังหันกัน สามใบเถา ตั้งสูงเลย แต่งสวนแต่งร้านอาหารสวยๆนะคะ มีทุกตัว ตอนนั้นใส่ตอไม้ เดี๋ยวจะให้ดูชุดใหญ่ อันนี้เรา อ่า ส่งทั่วประเทศนะคะ เราบริการส่งทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักแชทได้เลย มีหน้าร้านนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองวัวซอ เป็นตลาดโรงเกลือหนองวัวซอค่ะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ นะคะ มีหน้าร้านนะคะ ท่านใดสนใจกังหันเสริมฮวงจุ้ยเสริมบารมีเสริมทรัพย์ แต่งร้านให้เด่นๆเลยค่ะ ลูกค้า เห็นก็สะดุดตานะคะ เราก็ใช้แต่งที่ร้านเราด้วยอะค่ะ ก็สวยดี สดใสค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักแชทได้เลยนะคะ